สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านครับ คลิปนี้ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดยางงาม ตำบลยางงาม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีครับ แต่ก่อนที่จะไปเยี่ยมชมวัดก็ต้องหาเส้นทางในการเดินทางนะฮะ โดยได้ฝากชีวิตไว้กับ GPS ของ Google หรือว่า Google Map นั่นเองนะฮะ เป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่ช่วยให้เราไปยังจุดมุ่งหมายได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ แต่การเดินทางไปเยี่ยมชมวัดครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเลยครับ เพราะว่า GPS ที่เราฝากความหวังและก็ลมหายใจไว้กับมัน ก็หักหลังเราจนได้ครับ ได้พาเราเข้าทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะ แต่ด้วยบุญบารมีที่ยังไม่ถึงคาดนะเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ก็ได้ส่งคุณลุงท่านหนึ่งที่ควบรถอีแตนมาช่วยเราไว้ได้ทันท่วงทีนำทางพาเราออกมานอกเส้นทางที่ความเจริญยังย่างกายไม่ถึง เพื่อไปยังวัดยางงามได้ถูกต้อง จนมาถึงวัดยางงามโดยสวัสดิภาพตามจุดมุ่งหมายละครับ ในใจก็คาดหวังไว้ว่ามาวัดยางงามเนี่ยก็จะมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ม่วงแห่งวัดยางงาม แล้วอาจจะได้ของดีมีพุทธคมติดตัวกลับบ้านด้วยนะฮะก็เหมือนเช่นดังเคยนะครับ ฟังประวัติของหลวงปู่กันหน่อยนะฮะประกอบกับเยี่ยมชมวัดไปด้วยครับ ศิษย์ผู้สืบสานรับถ่ายทอดพุทธคมมาจากหลวงปู่ใจ อินทสุวรรณโน วัดเสด็จ จังหวัดสมุทรสงคราม พระคณาจารย์ร่วมยุคสมัยเดียวกับหลวงปู่หยอด ชินวังโส วัดแก้วเจริญ จังหวัดสมุทรสงคราม พระเกจิอาจารย์อีกรูปผู้เรืองวิทยาคม ชื่อเสียงโด่งดังแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง พระดี พระแท้ พระทองคำอีกรูปหนึ่ง พระครูสุนทรจริยวัตรหรือหลวงปู่ม่วง นาคเสโน พระคณาจารย์ชื่อดังแห่งวัดยางงาม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี พระครูสุนทรจริยวัตรหลวงปู่ม่วง นาคเสโน มีนามเดิมว่าม่วง พุ่มโรจน์เกิดเมื่อวันพุธที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2455 ตรงกับปีชวด ณ บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลปากท่อ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ครั้นอายุได้ 20 ปี ถึงวัยเกณฑ์ทหาร นายม่วงได้เข้ารับการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร แต่ปรากฏว่าจับได้ใบดำ จึงได้ตัดสินใจอุปสมบทเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2474 ณ พัทธสีมาวัดปากท่อ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี โดยมีพระราชเขมาจารย์ หลวงพ่อเปาะ วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมเสนานี สุข สุภัทโท ปริญญาธรรม4ประโยค วัดปากท่อ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระวิบูลย์ธรรมเวที หลวงพ่อเสง วัดปากท่อ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากได้ครองผ้ากาสาวพัสแล้ว พระภิกษุม่วงได้มุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ในทางพระปริยัติธรรม ในปีพุทธศักราช 2476 สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี สำนักเรียนวัดปากท่อ ปีพุทธศักราช 2478 สอบได้นักธรรมชั้นโท พุทธศักราช 2480 จบพระปาติโมกข์ แม้ในชั้นแรกตั้งใจบวชเรียนเพียง 2-3 พรรษา แต่เมื่อได้ร่ำเรียนพระปริยัติธรรม และซาบซึ้งในรสพระธรรมคำสั่งสอน จนไม่คิดอยากจะลาสิกขาออกไป ต่อมาพระวิบูลย์ธรรมเวที หลวงพ่อเสง วัดปากท่อ พระอนุสาวนาจารย์ของท่านได้รับมอบหมายให้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดยางงาม พระภิกษุม่วงจึงตัดสินใจเดินทางตามมาอยู่ที่วัดยางงามด้วย ท่านร่วมกับหลวงพ่อเสง พระลูกวัด และชาวบ้านเร่งพัฒนาวัดอย่างต่อเนื่อง จัดสอนธรรมะ เปิดโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรม มีชาวบ้านมาเรียนกันมากมาย ต่อมาได้จัดให้มีการบวชชีพราหมณ์ ในแต่ละปีจะมีผู้เข้าร่วมกันเป็นอย่างมาก และยังมีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนด้วย หลวงปู่ม่วง ท่านเคยปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ใจวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับหลวงปู่หยอด แห่งวัดแก้วเจริญ หลวงปู่ม่วง ท่านมีอายุเท่าๆกับหลวงปู่หยอด สมัยหลวงปู่หยอดยังมีชีวิตอยู่ ท่านจะไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยมาก เพราะว่าท่านนั้นเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน หลวงปู่ม่วงเป็นพระที่มีเมตตา ไม่เคยดุด่าว่าใคร ทำให้ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ท่านเคยปรารภว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นมีความเมตตา ด้วยมีความเมตตาแล้ว สิ่งดีจะบังเกิดตามมา นอกจากนี้มีคำล่ำลือกันว่า หลวงปู่ม่วงนั้นมีวาจาสิทธิ์พูดสิ่งใดมักจะเป็นไปอย่างที่พูดอยู่เสมอ ส่วนคณะศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือ มีทุกชนชั้น ตั้งแต่ข้าราชการ นักการเมือง พ่อค้าประชาชน ไปจนถึงประชาชนระดับรากหญ้า และมีเรื่องล่ำลือกันว่า วัตถุมงคลของท่านมีอิทธิฤทธิ์โดดเด่น ด้านเมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพันมาก อาทิเหรียญหลวงปู่ม่วงที่จัดสร้างในปี 2528 งานปิดทองฝังลูกนิมิตเป็นเหรียญรุ่นแรกและยังมีเชือกมงคลด้ายเจ็ดสีเหรียญรุ่นต่างๆพระปิดตาตะกรุดเคยมีผู้ที่มีประสบการณ์จากอุบัติเหตุร้ายแรงต่างๆและรอดภยันอันตรายและแคล้วคลาดปลอดภัยทำให้เชื่อมั่นถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ม่วงนั้นคุ้มครองปกปักรักษาอย่างปลอดภัยทำให้ประชาชนที่ได้ทราบข่าวตั้งหมายมุ่งเดินทางมายังวัดยางงามเพื่อมากราบขอพรและบูชาวัตถุมงคลของท่านด้านการปกครองคณะสงฆ์และลำดับสมณศักดิ์ปีพุทธศักราช 2480 เป็นครูสอนนักธรรมณสำนักเรียนวัดปากท่อพุทธศักราช 2488 เป็นเจ้าคณะตำบลจอมประทัดพุทธศักราช 2501 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดยางงามและเจ้าคณะตำบลปากท่อแทนหลวงพ่อเสงที่ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดปากท่อและไปรับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูสุนทรจริยวัตรพุทธศักราช 2508 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์พุทธศักราช 2521 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิมพุทธศักราช 2540 เป็นรองเจ้าคณะอำเภอปากท่อหลวงพ่อม่วงได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองในช่วงท้องจนมรณภาพลงด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 เวลา 10:17 น.นับรวมสิริอายุได้ 98 ปี พรรษาที่ 78 แม้ปัจจุบันท่านจะละสังขารไปนานแล้วแต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาประชาชนทั้งจังหวัดราชบุรีและใกล้เคียงต่างแวะเวียนไปกราบสรีระสังขารของท่านอยู่เสมอ
แม้ปัจจุบัน
สุดท้ายแล้วนะจากการเดินสอดส่องตามซอกหลืบสิ่งก่อสร้างภายในวัดแล้วก็สรุปใจความได้ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ม่วงนั้นไม่ได้มีติดวัดไว้เลยนะครับเพราะว่าอิทธิวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยเป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์กันเป็นอย่างมากนะจึงได้หมดไปภายในไม่กี่ปีหลังจากที่หลวงปู่ได้มรณภาพไปแล้วนะคลิปนี้ก็เลยไม่ได้มีวัตถุมงคลอะไรมาให้ได้ชื่นชมกันเลยนะครับก็พามากราบสรีระสังขารของหลวงปู่แล้วก็พาไปกราบหลวงพ่อโตนะฮะแห่งวิหารหลวงพ่อโตที่วัดยางงามนั่นแหละครับก็บุญมาฝากกันแล้วก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ วัดกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะ